ค่ะสวัสดีค่ะชื่อจีน่ายีนาสาราสค่ะรับบทเป็นละออจันทร์ค่ะในเรื่องละออจันทร์นะคะครับสวัสดีครับผมกัปพนาวุตรัพิพัฒนาพงศ์ครับรับบทเป็นหม่อมหลวงปุถเนศจุฑาเทพนะครับจากละออจันทร์เหมือนกันครับค่ะของละออจันทร์เป็นยังไงครับเราจะสปอยมาหนักมากเลยของเราสปอยได้ขนาดไหนครับอ่ะก็ก็ง่ายๆอย่างตัวละออจันทร์เนี่ยค่ะก็จะเป็นสาวเปรีเซียงก็คือคุณพ่อเป็นคนไทยนะคะคุณแม่เป็นคนแบบฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าด้วยความที่เราเนี่ยต้องมาเมืองไทยเพื่อที่จะมาหาสิ่งบางสิ่งที่มันสําคัญมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องไปพัวพันกับใอ้ใช่ครับรก็ในเรื่องผมก็พูดได้นะครับพูดได้ใช่ไหมในเรื่องผมเป็นเ <c oughs> จ้าของห้างด้วย <c oughs> อา่าแล้วก็มีน้องชีน่าที่รบบวนเราออดจาันเนี่ยแหละครับ <c oughs> เข้ามาเป็นเลขาของเราด้วยจุดประสงค์บางอย่างครับผมด้วยจุดประสงค์บางอย่างครับทําให้เกิดเรื่องราวอะไรต่างๆอีกมากมายเลยครับผมค่ะ <c oughs> <c oughs> เอาของของผมกันครับไม่ค่อยตรงอ่ะเพราะว่าเขาเขาค่อนข้างขี้เก๊กนิดนึงครับจะมีความแบบขี้เก๊กนิดนึงโมโหลายขี้หึงอะไรอย่างเงี้ยผมอายากใช่ยากยามากทำไม่ได้ครับเธอทำไม่ได้หรอทำได้ทำได้ทำได้ใช่ไหมอ่ะทำได้ของจีน่าก็จะเป็นผู้หญิงที่ด้วยความเป็นคนที่เกิดที่เมืองนอกเนาะมันก็จะมีความแบบสไตล์ฝรั่งหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนพูดตรงคิดตรงมีความจริงจังจริงใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ จะต้องมีเรื่องการบูด้วยจะต้องไปขี่ม้าจะต้องไปเข้าป่าด้วยเข้าป่าด้วยก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามชมกันค่ะถ้าถ้าใครนึกแนวไม่ออกก็ประมาณอินเดียนาโจนใช่ใช่ใช่ราวๆนั้นครับผมก็คือน่าจะเป็นเรื่องที่บูที่สุดในบรรดาบูสุดไหมไม่รู้ครับต่อดูแล้วกันครับผมเขาบอกมาแบบเป็นแนวฟุกที่หวานแหววใสอะไรเงี้ยก็คือตอนอยู่ด้วยกันสองคนมันก็จะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักเนี่ยแหละค่ะใช่ครับผม เจอกันครั้งแรกด้วยอันนี้เป็นครั้งที่ครั้งที่สองใช่เพราะเรามีโอกาสได้เจอกันตอนซ้อมไปแล้วตอนแรกเล่นละครกันอ๋อเล่นละครคู่กันครับผมนี่ก็เป็นครั้งแรกก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นที่ผมได้เล่นกับนางเอกที่เด็กกว่าแล้วเย้ดีใจมากได้เรียกน้องใช่ครับผมได้แบบมีฟิลแบบเป็นเป็นพี่ชายอะไรอย่างงี้บ้างแล้วครับผมดีใจมากๆแล้วน้องก็น่ารักมากๆขอบคุณครับ โอ้ยไอเรื่องอันนี้น่าจะต้องรอไปเวิร์กช็อปกันก่อนครับ<ช>แล้วเดี๋ยวค่อยจูนกันว่าจะต้องปรับอะไรตรงไหนกัน<ช>บ้าง<ช>ครับใช่เราอ่านยายตอนตัวเองอ่านมาแล้วครับแต่ว่าด้วยบทอะไรต่างๆของพี่ทางทางทีมงานก็อาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่า,า,าไหร่ก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนบ้างตามตามยุคสมัยบ้างอะไรอย่างงี้ค่ะแต่คิดว่าทุกคนจะต้องชื่นชอบแน่นอนค่ะสมการรอคอยค่ะต้องครับ ผมพูดไปขนาดนี้แล้วทุกคนยังไม่ดูกันอีกแล้วครับต้องติดตามได้ละครับผมของเราเป็นซีรีส์เรื่องเปิดด้วยใช่ค่ะเรื่องแรกนะคะใช่ครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนครับใช่ค่ะ